ฉันคง
พร้อมนะโทชิ
ต้องเลิกเล่นเบสบอลจริงๆแล้วล่ะ
ลูกเนี้ยฉันจะโยนเพื่อให้นายรับได้เลยล่ะ
เราเห็นนายซ้อมเบสบอลทุกวี่ทุกวันไม่เห็นจะเก่งขึ้นเลย
ขอโทษ
เตรียมพร้อมนะ
ที่ทำให้ผิดหวัง ของไม่มาใส่
โทชิ
โอ้ยเจ็บไอ้โอ้ย แคมแคมแคมหยุด แล้วมาป่าบอลใส่อย่างเงี้ยมันรับได้ยังไงเล่ามันรับไม่ได้มาป่ามั่วป่าซั่วไงใครจะไปรับได้แล้วลูกบอลเนี่ยมันพุ่งเข้ามาแล้วพี่
พร้อมนะโทชิ อะ
เฮ้
เฮ้ย
ย ทำไมฉันถึงรับได้
ก็เพราะว่าไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลาไข่เค็มคือโมจิลูกใหญ่เต็มคำเหนียวนุ่มหนึบสอดไส้ไข่เค็มอร่อยนัวเต็มรสชาติมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาหอมอร่อยแค่พักไว้ก่อนความอร่อยเหนียวนุ่มหนึบก็จะเพิ่มขึ้นเต็มปากเต็มคำกว่าเดิมยังไงล่ะ
ขายของ
สกวยเน่ อะโอ้แป้งโมจิเหนียวนึบไอศครีมวานิลาหอมฉ่ำแล้วก็ว้าวใส่ไข่เค็มอร่อยหนูเต็มคำ
โทชิ โทชิอ่ะจะรับลูกต่อไปได้แน่นอนไฟเตอร์
เธอช่างใจดีเหลือเกินที่คอยให้กำลังใจเราและก็เป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้ตั้งแต่วันแรกที่เจอ
ณวันแข่งจริง
โทชิ จำไว้นะลูกเบสบอลใหญ่ขึ้นเหมือนกับไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลาไข่เค็มยังไงล่ะ
เข้าใจแล้วโทชิรู้แล้วจะต้องรับลูกนี้ให้ได้เพราะว่าใหญ่ขึ้นเพื่อกับโมจิวานิลาไข่เค็มยา อาริกาโต
อืม
โทชิมีเรื่องอยากจะบอกคือโทชิชอบชอบกินไอติม
ไม่ ไก่เกมจังจับผม
ไม่จริงไข่เค็มจังชอบฉันไม่จริงไข่เค็มจังชอบโทชิเพราะไข่เค็มจังให้นี่เอ๊ะ
ฉันก็มี
ทุกคน ฉันมีความจริงจะมาสารภาพกับทุกคน คือ จริงๆแล้ว ฉันมีไข่
เอ๊ะ
โหยอมรับตรงๆแบบนี้เลยวะ
โคตรเท่ ไก่เค็มจังเป็นคุณแม่
ถึงพวกนายจะไม่ได้พูดคำว่าอร่อยมากออกมาแต่ก็ไม่เป็นไรงั้นพวกเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ
อ่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันสามคน
ชัวร์นะ
ชัวร์
เพราะที่บอกว่าฉันมีไข่อ่ะฉันหมายความว่าไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลาไข่เค็มของฉันอ่ะมีไส้ไข่เค็มอยู่ข้างในใครกินก็หลงรัก
เออ อ๋อเข้าใจผิดโอดเป็น
กระแอม ถึงหนุ่มญี่ปุ่นจะไม่ดีต่อใจ
แต่หนุ่มไทยหัวใจก็ดีต่อคุณ
เออ เอาแล้วไม่แบ่งให้เพื่อน
รู้เบสบอล
ระวังหัวไว้ตอนบอกรักเอ้ย